สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้หัวจรวดมานำเสนอกันนะครับ คันนี้เป็นโตโยต้าครับนะเป็นตัวหลังคาสูงครับเป็นรถช่วงยาวนะ เครื่องดีใช้ได้ครับขับทางไกลได้นะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับพวงมาลัย power หลังคาเป็นแบบ วี ไอ พี นะฮะยุคเก่านะก็ เบาะครบตามรูปเลยครับนะทะเบียนโอนนะครับภาษีปีหกสามนะเครื่องก็เป็นตัว สอง เจ นะครับนะติด แอล พี จี เรียบร้อยแล้วครับ แอร์คันนี้มีนะครับแต่ว่าต้องไป ไล่ต่อเอาหน่อยนะครับนะก็คือแอร์มีแต่ลมนะครับใคร อยากได้ไปก็ต้องเอาไปทำต่อเพิ่มเติมนะครับแอร์นี่ นะก็ไฟนี่สว่างติดครบครับ สีก็ตามรูปเลยนะครับแม็กสวยครับนะเป็นแม็กกล้วยครับราคาเจ้าของตั้งไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็คันนี้อยู่หินกองนะครับสระบุรีนะใครสนใจก็สามารถติดต่อ ผ่านลิงก์ Facebook ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเอาลิงก์มาติดไว้ให้เลยนะครับในลิงก์ก็มีเบอร์โทรเจ้าของรถไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูนะครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ